เที่ยวออกเที่ยวเข้าอยู่เวลาเหลือ100กว่าๆนี่แหละเนาะคุณทัศนวิทย์มื้อนั้นว่าเหลือ200เนาะ อ่ะน่าจะใกล้แล้วแหละ180 190ก็ถือว่าอยู่ในหลักร้อย ขอบคุณทุกบ้านเด้อขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ จนตำฟันบอกว่าสวัสดีครับยายน้องข้าวหอมสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะกำลังสิตัดต้นพร้าว นี่ไปแล้ว ลงแล้วเด้2ต้นล่ะ ที่จริงมี4ต้นเราจะเอาลงอีกนี่ ต้นที่3ต้นที่4ต้นหนึ่งบ่ได้เอาเครื่องปั๊ม ต้นหนึ่งเอาต้นหนึ่งเอาคนปั๊มบ่ได้เอาเครื่องปั๊ม ต้นหนึ่งตัดเอาเองต้นนี้เอาเครื่องปั๊มเลย เพราะว่าเขาสิถมดินเนาะ เวลาฝนตกมาน้ำมันท่วมเข้าไปในหลุม มันสิเข้าห้องน้ำน้ำมันท่วม ถมดินจัก10รถว่าซั่น เพื่อให้มัน บ่ท่วมห้องน้ำ
เอาตะกอน ดูบรรยากาศ เอาขึ้นท่านเพื่อนมาดิเพื่อน เฮ้ย มาหน่อยเอ้ยเรียนที่บ้านหน่อย
ก็เล่นอยู่เบิดมื้อจั่งซี้แหล้วซั่วสิได้เข้าโรงเรียน อีกปีหนึ่ง ยายกา เจ้าอดเอาอีกปีครึ่งเจ้าก็ได้เข้าโรงเรียนแล้ว
ปิดเลยปิดเลย
ละ อยู่ศรีอรุณนั่น2 ปี 2 เดือนเขาก็รับ น้อยๆนั่น
มันก็สอง
เออ อีกปีครึ่งเขาก็รับบ่ถึงปีครึ่งเขาก็รับโรงเรียนน้องข้าวหอมนั่น2 ปี 2 ปี 2 เดือนก็เริ่มรับเลย
โอ้ยมันต่ำนี่แล้วหมอบก็ชอบไปเสีย ไว้มันยังว่าสิจักหมอบแล้ว หาได้ไหม
เอาสาดออกจากอันสนไม้เฮ็ดหยังสนเล็กนั่นน่ะ สนเล็กแม้เอาสาดออกเฮ็ดหยัง
อาบน้ำนอน
ขอบคุณ9ท่านที่อยู่ด้วยนะคะผู้ใดเข้ามาเนาะคุณวิไลสวัสดีค่ะต้องเจออยู่แล้วที่เดินตามฝันมาทางเดียวกันมาสั่น เดี๋ยวได้อ่านข้อมูลก่อนเด้ออ่านข้อความก่อนพี่น้อง มาอ้วนจ้าขอบคุณค่ะมาอ้วนบอกว่าเดินตามฝันพี่เดินตามฝัน คุณทัศนวิทย์ขอบคุณคุณข้าวหอมที่เป็นกำลังใจให้ขอบคุณค่ะเดี๋ยวจะเข้าไปหลังบ้านช่วยเหลือคุณทัศนวิทย์หน่อยเด้อพี่น้องคุณตุ๊กกี้ก็เป็นอีกหนึ่งท่านเนาะสายแว้นที่ มาบ่อยๆผู้ใดที่มีเครื่องหลายๆฝากเพิ่นเด้อพี่น้องผู้ใดมี คอมพิวเตอร์หรือเครื่องหลายๆพอได้ไปซอยกันให้มันติดเด้อพี่น้องมันขาดอยู่100กว่าชั่วโมงเกือบ200นั่นล่ะแต่ว่ามันขึ้นยากคือเพิ่นเป็นงูกินหาง ถ้าไม่งูกินหางป่านนี้ก็คงจะถึงเนาะอยากให้ถึงไปด้วยกันแล้วก็จับไม้จับมือกันทีนี้ใครยังไม่สำเร็จก็ไปดันเนาะแล้วก็นาวินก็กำลังเก็บเหรียญอีกหนึ่งท่านเนาะที่ได้ยากได้เย็นอีกหนึ่งท่านนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจเนาะทุกกำลังใจเนาะนะคะ เดี๋ยวเอาเจ้าเชาช็อตเด็ดพี่น้องเดี๋ยวเราเอาช็อตเด็ดขอบคุณคุณตุ๊กกี้เด้อคุณตุ๊กกี้นะคะ สวัสดียายโฉมแม่โฉมก็เข้ามาขอบคุณแม่โฉมค่ะ สวัสดีน้องตุ๊กกี้คนสวย กับข้าวน่ากินมากนะคะ น้องตุ๊กกี้จากคุณวิไลนะคะ คุณวิไลบอกว่าสวัสดีนะคะ พี่เดินตามฝัน คุณเดินตามฝันบอกว่าสวัสดีครับคุณตุ๊กกี้นะคะ คุณวิไลบอกว่าสวัสดีค่ะยายโฉมคนงามยายโฉมเขามาบอกขอบคุณยายโฉมเด้อหนาวไหมน้องข้าวหอมลมค่ะลมลมลมตอนนี้ฉวยโอกาสตอนที่ลมบ่หลายเนาะที่สิดึงต้นมะพร้าวตอนนี้เอาลงได้3ต้นเลยได้พี่น้องตอนนี้มีทั้งหมด4ต้นเนาะ ขอบคุณทุกบ้านเด้อนะคะต้องเจอกันอยู่แล้ว เดินตามฝันมาทางเดียวกันขอบคุณค่ะ เตรียมวิ่งเตรียมวิ่งมาสั่น นี่พี่น้องมึงนี่น้องของหอมอยู่สุดท้ายหมู่เลย <laughs> ตาก็ย่าอยู่ข้างหน้า น้องข้าวหอมอยู่สุดท้ายหมู่ น้ำเด้อน้ำเด้อน้ำเด้อยายข้ากองยายคุบประทันเด้อนี่ไม่ยายจะบ่ต้องไปดึงน้ำเขานี่ค่อยเบิ่งหลานนี่ นั่นน่ะ ขอบคุณยายโฉมค่ะเตรียมวิ่งเตรียมวิ่งคุณวิไลบอกว่า วันนี้ไม่ได้ไปหายายโฉมเลย แต่เช้า เขาตื่นไม่ทันมาสั่นว่า <laughs> ยายโฉมมันคนขยันเด้พี่น้องขอบคุณคุณวิไลค่ะ เตรียมวิ่งพี่วิไลสวัสดีค่ะจากคุณสาววีโอ ลูซี่ก็ยังอยู่ลูซี่ thank you เสถียรกินไก่วัดแล้ว นี่คุณเสถียรค่ะมาอีกหนึ่งท่านขอบคุณหลายๆเด้อเดี๋ยวไปบ้านคุณเสถียรลองเบิ่งก่อน ผู้ใดเนาะเสถียรกินไก่วัด มาแล้วพี่น้องเตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัวจะตัดไฮไลท์แล้วนะ จะตัดไฮไลท์แล้วนะ เดี๋ยวตัดไฮไลท์เนาะตัดไฮไลท์ไฮไลท์ตัดไฮไลท์ ว้าว ลงมาทางคนเลย